ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ พามาชมรถตีดินครับ ของค่ายค่ายพอเจริญพัฒนา สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ ก็ ผ่านมาเจอพอดี มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ ช่วงนี้ก็เริ่มเกี่ยวข้าว แล้วก็ตีดินไปด้วยครับ บางพื้นที่ก็ทำครับเนี่ย ทำต่อเลยครับรอบสาม ก็อาจจะไม่นานนะตรงนี้มันเป็นมุมอาจจะ แป๊บเดียว โอ้ เฮียตุ้ย ใครสนใจก็ลองติดต่อไปได้นะ ของพอเจริญ โอ้โลมเบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์สองสองเจ็ดเก้าสาม ของค่ายพอเจริญนะครับ แหมมุมนี้โลมครับ อ่ะ เอามาให้ชมกันสักนิดครับ อยู่แถวแถวอ่า วัดเจดีย์หอยครับนี่ อยู่โซนนี้นะครับวันนี้ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับอำเภอลาดหลุมแก้ว โซนนี้จะใช้ของ รถตีพอเจริญพัฒนาเยอะครับ ใช้เป็นเครื่องยนต์ของ ฮีโน่ครับ ตัวนี้น่าจะ เครื่องใหญ่ครับสามร้อยหกสิบแรงม้านั่นแหละตัวนี้ ตัวนี้เป็นตู้วางด้านข้างนะครับ ตู้แอร์ด้านด้านข้างครับ สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้ยังสวยอยู่เลย อ่ะอาจจะได้สัก สามสี่นาทีไหมเดี๋ยวรอชม ตัวนี้เป็น เค สิบสาม สามร้อยหกสิบแรงม้า ตีดินไม่แพงนะครับเนี่ย ตีไร่ละร้อยยี่สิบบาทนะครับ บางพื้นที่ น้ำมันเจ้าของชาวนาครับ แต่ว่าวันหนึ่งก็เล่นเป็นเป็นร้อยครับร้อยไร่ครับ ถ้ามีงานเยอะครับ วันหนึ่งเนี่ย เป็นร้อยครับบอกเลย อย่างน้อยๆนี่ก็เจ็ดสิบแปดสิบไร่ครับต่อวัน ยืนพื้นเลยครับ ถือว่าทำความเร็วได้ ดีครับ ขึ้นอยู่กับฝีมือคนขับด้วยครับ แล้วก็สภาพพื้นพื้นนา โอ้เขาเก็บ ให้หมดเลยนั่นนะ รุ่นใหม่ของพอเจริญของเขาก็จะเป็นตู้แอร์อีกแบบหนึ่งนะครับ วางตรงกลางเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆครับ วางด้านข้าง ตู้แอร์ อ่ะ เสร็จแล้วครับเนี่ย เก็บงานอีกนิดหน่อย ฝาครอบเป็นเลสฝาครอบเครื่องนะ เป็นสแตนเลสแล้วก็เครื่อง ไอตัว ตู้แอร์นี่ ทำ paint paint สีนะครับ paint ลวดลายครับ แล้วก็ หางนี่อยู่ประมาณสองเมตรแปดสิบสามเมตรนั่นแหละครับ หางปั่นนะครับโรตารี่เพลา เพลาปั่นนี่น่าจะเป็นของหกล้อนะครับ บางค่ายก็เป็นสิบล้อเลยนะเพลาเนี่ยกระบอกยกสองตัวครับ อ่าเสร็จแล้วครับ มาเจอพอดีครับ นาแปลงนี้ก็ใหญ่อยู่นะ ก็มาถ่ายตรงมุมนี้ให้ดูพอดีครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็อยู่กับเจมส์สายชิวครับ สายรีวิวรถครับ การทำงานของรถ นี่เก็บงานครับ คนขับนี่นั่งสบายเลยครับพี่น้องตู้แอร์ อ่ะก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ